ท้าลิขิตพลิกโชคชะตา ตอนที่ ยี่สิบห้า หอกานลู่กับสวนไป่เฉ่า ขนตาของแม่นางโม่อี่ยาวเป็นแพ เป็นเพราะฝนที่ตกก่อนหน้านี้ ละอองน้ำเล็กๆจึงได้เกาะตัวบนนั้น มองดูงดงามยิ่งนัก ที่น่าเสียดายก็คือ หลังจากได้ฟังประโยคนั้นของจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ ขนตาของนางกระพริบ ด้วยเหตุนี้ หยดน้ำจึงได้ร่วงหล่นลงมา ตกลงสู่ความมืดด้านหน้าหอก้านลู่ หอก้านลู่ตั้งอยู่หน้าพระราชวัง สูงร้อยฉือ สร้างโดยการหลอมทองแดงบริสุทธิ์ วิจิตรงดงามอย่างยิ่ง ด้านบนของหอก้านลู่ ประดับด้วยไข่มุกราตรีหลายพันเม็ด ต่อให้อยู่ห่างไปหลายสิบหลี่ ก็สามารถมองเห็นแสงสว่างของมัน ทว่าคืนนี้ไข่มุกราตรีเหล่านี้กลับไม่ได้เปล่งแสงแต่อย่างใด โม่อวี่มองไปยังด้านข้างของหอก้านลู่ แพะดำยืนแหงนหน้ามองฟ้าอยู่ตรงนั้น แหงนมองไปยังที่แห่งหนึ่งในท้องฟ้ายามราตรี นางหันกลับมามองด้านหน้าของหอก้านลู่ แน่ใจแล้วว่าจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์กำลังจ้องมองที่แห่งนั้นในท้องฟ้ายามราตรีด้วยเช่นกัน นางฉงนงงงวย ฝ่าบาท พระองค์กำลังจ้องมองอะไรอยู่เพคะ นางกล่าวถาม แม่นางโม่อวี่เป็นผู้มีอำนาจบารมีสูงส่งในต้าโจว ตลอดจนถึงทั่วทั้งผืนพิภพ ผู้คนเข้าใจว่าเป็นเพราะเกียรติยศของวงตระกูลนาง เพราะความสามารถที่ไม่อาจคาดคะเนได้ของนาง แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นเพราะความสัมพันธ์ของนางกับจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ต่างหาก คนที่สามารถพูดคุยกับจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์อย่างตามสบายเช่นนี้บนโลกใบนี้ นับวันยิ่งมีน้อยลง แสงสว่างของดวงดาวส่องลงมายังหอก้านลู่ ทำให้มองเห็นภาพแผ่นหลังของสตรีที่ยืนอยู่ตรงนั้นอย่างชัดเจน เป็นเพียงภาพแผ่นหลังของสตรีธรรมดาธรรมดา แต่ราวกับทำให้ผู้คนมองเห็นโลกใบนี้ต่างๆนานา เพราะสตรีผู้นั้นคือจักรพรรดินีองค์แรกของโลกใบนี้ พระองค์คือผู้ปกครองต้าโจว มีคนจุดแสงสว่างดาวดวงหนึ่ง จักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้หมุนกายมา เอ่ยอย่างไม่ได้ใส่ใจ แม่นางโม่อีนิ่งเงียบ ทุกค่ำคืนล้วนมีผู้บำเพ็ญเพียรจุดแสงสว่างดาวโชคชะตา ต่อให้เป็นจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ก็ยากที่จะมองเห็นได้ครบทั้งหมด แต่ค่ำคืนนี้จักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ได้มองเห็น และยังจ้องมองอย่างเงียบๆเป็นเวลานานอีกด้วย เช่นนี้หมายถึงอะไรกัน ดวงดาวดวงนั้นห่างไกลจากพวกเราอย่างยิ่ง เมื่อได้ฟังประโยคถัดมาของจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ โม่อวีพบว่าตนเข้าใจแล้ว หลังจากนางคิดใคร่ครวญจึงเอ่ยว่า ถึงแม้จะห่างไกล แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นตัวแทนของผู้มีพรสวรรค์อย่างแท้จริงเสมอไปนะเพคะ จักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ได้เอ่ยสิ่งใด โม่อวีราวกับเป็นเด็กที่ถูกผู้ใหญ่เมิน จึงทำเสียงฮึดฮัดไม่ยินดีออกมาสองครา กล่าวว่า เด็กน้อยวัยสี่ปีของสกุลซิวซานที่สามารถกำหนดดาวโชคชะตาได้ ก็คือดาวมังกรทะยาน ร้อยปีมานี้ดาวนั้นนับว่าอยู่ห่างไกลจากโลกนี้ในสิบอันดับแรก ในคืนเดียวกันที่ทานไปหลี ก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งของพรรคเล็กๆ เริ่มชำระล้างกระดูก กำหนดดาวโชคชะตาได้ไกลกว่าดาวมังกรทะยานซะอีก แต่เด็กคนนั้นไหนเลยจะสามารถเทียบเด็กจากสกุลซิวซานผู้นั้นได้ การชำระล้างกระดูก ท้ายที่สุดก็ต้องการพลังลมปราณที่แข็งแกร่ง คนธรรมดาจะเทียบกับสายเลือดมังกรที่แท้จริงได้อย่างไร นี่คือตัวอย่างการอธิบายถึงระดับพลัง ซิวซานจิ้น ก่อนอายุ สิบแปด ปี อยู่อันดับแรกของทำเนียบชิงอินมาตลอด เป็นผู้มีพรสวรรค์ที่ทุกผู้คนบนโลกใบนี้ต่างยอมรับ แต่ลูกศิษย์ของพรรคเล็กๆ ที่อยู่ที่ทานไปหลีผู้นั้น กลับถูกผู้คนลืมเลือนไปแล้ว ถ้าหากไม่ใช่แม่นางโม่อวี่เป็นคนมีความรู้ลึกซึ้ง อาศัยอะไรมาจดจำคนผู้นั้นได้ จักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์เอ่ยว่า คนที่จุดแสงสว่างดาวโชคชะตาในค่ำคืนนี้ มีพลังจิตแข็งแกร่ง จิตใจสงบนิ่ง พบเห็นได้น้อยอย่างยิ่ง ข้าคิดว่าคงจะเป็นปราชญ์อาวุโสที่ตรากตรำอยู่กับการอ่านตำรามานับร้อยปี วันนี้ในที่สุดก็สามารถเข้าใจสัจธรรมฟ้าดิน ถึงได้มีโชคดีเช่นนี้ คงเป็นเหมือนหวังจื่อเช่อในปีนั้น พลังจิตปะทุออกมาหลังจากเก็บสะสมมานานปี ไม่ธรรมดาอย่างยิ่ง โม่อวี่กล่าวว่า ปีนั้นท่านหวังจื่อเช่อใช้เวลาหนึ่งคืนบรรลุขั้นรวบรวมดวงดาว ทั่วทั้งจิงตูล้วนแต่รับรู้ได้ เหมือนกับค่ำคืนนี้ตรงไหนกับ เหมือนกับค่ำคืนนี้ตรงไหนกันเพคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนพื้นไม่ปรากฏแม้แต่เงาของดวงดาว ยืนยันได้ว่าไม่ใช่สายเลือดของผู้มีพรสวรรค์ ถึงแม้จะแข็งแกร่ง แต่เกรงว่าคงจะมีขีดจำกัด จักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้หันกายมา แต่กลับรับรู้ได้ว่า นางกำลังหัวเราะอยู่ เด็กเช่นเจ้าจะไปเข้าใจอะไรกับการบำเพ็ญเพียร ม่ออีอายุยังน้อยก็ได้เป็นผู้แข็งแกร่งที่สามารถบรรลุขั้นรวบรวมดวงดาวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นราชสำนักต้าโจวหรือผู้บำเพ็ญเพียรของสำนักพรรคตระกูลในแดนใต้ก็มองนางโดดเด่นเหนือผู้อื่น แม้แต่สังฆราชยังพูดชื่นชมอยู่หลายครั้ง ทว่าในสายตาของจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ นางยังคงเป็นเพียงเด็กที่ไม่เข้าใจการบำเพ็ญเพียร คนที่มีคุณสมบัติประเมินค่านาง ทั่วทั้งผืนพิภพ จะสามารถมีได้กี่คนกันเล่า แน่นอนว่าจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งในนั้น ดังนั้นโม่อวี่จึงไม่ได้โกรธ เพียงแค่แลบลิ้นอยู่ทางด้านหลังของจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้นางไม่ใช่เด็กเหมือนกับในปีนั้นแล้ว แต่นางยังคงทำตัวน่ารัก เพราะคนที่อยู่ตรงหน้านางคือจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ จักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์รู้ว่านางทำท่าพิกลอยู่ทางด้านหลัง หัวเราะโดยไม่กล่าวสิ่งใด โม่อวี่เดินไปยืนอยู่ข้างกายจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ จ้องมองไปยังดวงดาวเดียวดายบนฟากฟ้า หลังจ้องมองเงียบๆอยู่ชั่วครู่ ทันใดนั้นก็เอ่ยถาม ฝ่าบาท ดาวโชคชะตาเป็นตัวแทนของโชคชะตาพวกเราทุกคนจริงหรือ เช่นนั้นพวกเราสามารถเห็นอนาคตของตัวเองได้หรือไม่ จักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์กล่าว นอกจากโชคชะตา มันยังสามารถเป็นตัวแทนถึงสิ่งอื่นได้อีก โม่อีถามด้วยความประหลาดใจ สิ่งใดหรือเพคะ จักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์จ้องมองไปยังส่วนลึกของท้องฟ้ายามราตรี นิ่งเงียบเป็นเวลานาน ตรงนั้นเมื่อก่อนเคยมีดาวดวงหนึ่งที่อยู่ไกลโพ้น มันเคยส่องแสงเพียงแค่ชั่วพริบตา หลังจากนั้นก็หมดหนทางที่จะมองเห็นอีก จักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์เอ่ยว่า วาระสุดท้ายของโชคชะตา เฉินฉางเซิงได้จุดแสงสว่างให้ดาวโชคชะตาของตนเองแล้ว ทั่วทั้งผืนพิภพ มีเพียงผู้คนจำนวนน้อยนิดที่มีโอกาสประจวบเหมาะได้เห็นภาพเหล่านั้น ซึ่งเกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วพริบตา สาเหตุเพราะกำแพงกั้นไร้รูปร่างนั่น ผู้คนคาดเดาระยะห่างระหว่างดวงดาวนั้นกับโลกคลาดเคลื่อน แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนี้ ระยะห่างระหว่างดาวโชคชะตาของเขากับโลก ก็เพียงพอที่จะเข้าไปอยู่ในอันดับแรกสุดของประวัติศาสตร์มนุษย์ เมืองเสียเหล่าของเผ่าปีศาจแดนเหนือ ยอดเขาเซิ่งหนี่แดนใต้ เขาหลี่ซานที่ตั้งของพรรคฉางเซิง และลุ่มน้ำหวังชวน ที่อยู่ณส่วนลึกของเผ่ามาร บางทีในสถานที่เหล่านี้อาจมีผู้คนพบเห็น และขอเพียงแค่พบเห็น จะต้องให้ความสนใจอย่างแน่นอน ถึงขั้นอยากลองค้นหาว่าผู้ใดเป็นผู้จุดแสงสว่างดาวดวงนั้น ท้องฟ้ายามราตรีมีดวงดาวนับร้อยล้านดวง มีความสัมพันธ์กับมนุษย์นับร้อยล้านคน เส้นแสงนั้นผู้คนไม่อาจมองเห็น เพียงแค่เฉินฉางเซิงไม่กล่าวอะไร ก็ไม่มีผู้ใดสามารถล่วงรู้ได้ กระนั้นก็มีสิ่งที่เกินความคาดหมายเกิดขึ้น หรืออาจกล่าวได้ว่า เป็นข้อยกเว้น บางทีคนที่ระดับการบำเพ็ญเพียรไม่ได้สูง กล่าวตามเหตุผล แม้แต่ภาพที่ดวงดาวถูกจุดแสงสว่าง ก็ไม่อาจมองเห็น ยิ่งไม่สามารถติดตามเส้นแสงนั้นเพื่อยิ่งไม่อาจติดตามเส้นแสงนั้นไปเพื่อเสาะหาเฉินฉางเซิงจนพบ แต่เหตุบังเอิญที่ประจวบเหมาะก็คือ ในชั่วพริบตาที่เฉินฉางเซิงจุดแสงสว่างดาวโชคชะตา คนผู้นั้นกำลังจ้องมองไปยังท้องฟ้าพอดี เหมือนกันกับจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังมีเหตุบังเอิญที่ประจวบเหมาะยิ่งกว่าก็คือ สถานที่ที่นางกำลังบำเพ็ญเพียร พลังจิต แต่ยังมีเหตุบังเอิญที่ประจวบเหมาะยิ่งกว่าก็คือ ตอนที่นางกำลังบำเพ็ญเพียร พลังจิตของนางแผ่ไปถึงกำแพงในสวนที่ทรุดโทรมแห่งหนึ่ง เหตุผลที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะระหว่างนางกับแสงดวงดาว มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดโดยกำเนิด นางจะมีลางสังหรณ์และพบเจอสิ่งต่างๆมากมาย นี่ก็คือพรสวรรค์อย่างหนึ่ง และกล่าวให้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือ นี่คือพรสวรรค์อย่างหนึ่งของเผ่าพันธุ์นาง อีกด้านหนึ่งของกำแพงทรุดโทรมในสำนักศึกษาศาสนาหลวงนั้น ก็คือสวนไป่เฉ่า ค่ำคืนนั้นนางอยู่ที่สวนไป่เฉ่า นางรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าพลังจิตที่จุดดาวโชคชะตาดวงนั้น ทั้งสงบ ทั้งแข็งแกร่งอย่างยิ่ง นางอยากรู้ว่า เจ้าของพลังจิตดวงนั้นคือผู้ใด นางอยากเสาะหาเขาให้พบ หลังจากนั้นก็ถามเขาบางคำถาม นางไม่ถือสาหากต้องมอบสิ่งของล้ำค่าที่โลกมนุษย์ยากยิ่งจะพบเห็นเป็นการแลกเปลี่ยน เพราะนางมีนามว่าลั่วลั่ว นางใจกว้างอย่างยิ่ง